เกาะติดสถานการณ์ผลการโหวตคะแนน เลือกนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของประเทศไทย ที่มีการโหวตนายกในครั้งนี้ ก็ผลการโหวตจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ จากทั้งหมดสองสภาทั้งสภาบนสวสองร้อยห้าสิบกับสภาผู้แทนราษฎร ห้าร้อยคนนะครับรวมรวมกันก็เป็นประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับแต่ตัดออกไปหนึ่งคนก็จะเหลือ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าคนในองค์ประชุมที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ผลคะแนนออกมาเห็นชอบสามร้อยยี่สิบสี่เสียงไม่เห็นชอบหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเสียงงดออกเสียงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเสียงสรุปแล้วก็คือสามร้อยยี่สิบสี่ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับก็ต้องรอโหวตกันอีกในรอบต่อไปจะมีผลเป็นยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับสรุปแล้วก็คือยังไม่ได้นายกคนที่สามสิบนะครับก็ต้องรอโหวตรอบสองต่อไปนะครับเรามาติดตามกันดูไปเรื่อยๆนะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับมวลชนที่หน้ารัฐสภาก็คงจะไม่พอใจนะครับผลโหวตออกมาเช่นนี้ต้องรออีกรอบเพื่อจะได้นายกคนที่สามสิบไม่รู้จะเป็นคนเดิมจะเป็นคนพิธาหรือว่าจะเป็นใครนะครับก็เหตุการณ์บ้านเมืองตอนนี้ก็ติดตามกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ